โอเคครับผมนะ ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมฟู่นะไปคลิปใหม่ๆบ้างนะ ในวันนี้ผมก็จะเล่นกับไอ้คุณยายนะเกม Granny นะฮะในระดับยากนะฮะ จากจบรถนะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะที่ลงไปแล้วนะ9วัน8วัน <laughs> นะที่ไม่ได้ลงคลิปนะก็ แม่งเรียนนะ เยอะสัสๆเลย <laughs> เยอะเยอะแบบเชี่ยๆเลยนะก็เลยไม่ได้มีเวลานะมาลงคลิปนะในวันนี้ผมก็ได้มาลงเรียบร้อยแล้วนะครับผมฟูนะวันนี้ดีๆหน่อยนะฮะ ไม่ได้ลงมาตั้ง8วันเนี่ย เอ้ย9วันดิประมาณ9วัน8วันนี่แหละ โอเคนะผมก็จะได้แบบโคตรเซียน ระดับเซียนเซียนโคตรเหนือเอ้ยไม่ใช่ดิเซียนโคตรเหนือเซียนดิ ไม่มาแฮะ ยายบ้าเอ้ย โอเคครับผมนะ ก็น่าจะลงคลิปนี้แล้วก็ยาวไปอีกหลายวันเลยนะกว่าจะลงอีกครั้งหนึ่งนะ งานเยอะไง นะงานต้องมาก่อนนะผม สั่งแบบครูแบบสั่งแบบโอ้โห อย่างกับโกรธใครมานะ ไอ้บ้าเอ้ย ขนตูดลุกไปหมดแล้วเนี่ย โอเคนะ มาต่อในเกมนะหยุดบ่นได้แล้วนะไอ้ Wachirawit โอเค เดี๋ยวผมก็จะ enjoy ใส่หน้าคุณยายให้ดูนะด้วยหน้าไม้สุดทรงพลังของเรา โอเคครับผมนะ ฟูนะต้องมีแบบ มีการฟูกันด้วยนะ เป็นการข่มขวัญศัตรูไง โอเคนะผมว่าคงไม่ได้ยิงไอ้ยายแล้วล่ะนะก็คงได้ ไม่ได้ยิงอ่ะไม่ได้ยิงก็คือไม่ได้ยิงอ่ะ <laughs> แค่นั้นแหละโอเคครับผมนะเราได้เป็นทางด้านประแจมาแล้วนะ เล่นแบบโคตรเซียนนะ เป็นเซียนนี่เหนือเซียนนะ แล้วอีกเหตุผลหนึ่งด้วยนะที่ผมไม่ได้ลงคลิปนะก็คือ แม่งกูเป็นโควิดเว้ย <laughs> ไอ้เชี่ยแบบเชี่ยมากเลย ไปติดกับเพื่อนนะ โคตรแย่ โอเคนะ ได้เป็นอะไรครับผมได้เป็นที่ตัดนะครับผมเอาไอ้นี่มาก่อนนะครับผมฟู โอเคครับผมฟู นี่ไงเปลี่ยนทักษะการเล่นแบบใหม่นะเราต้องแบบมีการฟูกันด้วยนะ โอเคครับผมนะ เดี๋ยวก็จะรอให้คุณยายสุดแก่กับเงือกของเราเนี่ยเข้ามาก่อนติดกลับก่อนนะคุณยาย เดี๋ยวโดนผมเอาปตะคำหลังแน่นอนเอาปตะคำเอ้ยไม่ใช่นะไม่เริ่มเกย์ละ <laughs> เริ่มเกย์เนี่ย มาใจเกเรไหมครับ <laughs> ไม่ใช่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 ล้อเล่นเออล้อเล่นนะ ใครจะไปเกย์ล่ะปะโถ จริงไหม <laughs> โอเคนะอุ้ยตรงนี้มีทางด้าน น็อตก็แล้วกัน <laughs> เรียกว่าน็อตก็แล้วกันนะ อ่านไม่ออกเนาะเออ นะทำไมได้ครับผมฟู โอเคตรงนั้นนะนึกว่าแบบมันจะติดบั๊กไงเออต้องมีการสำรวจกันบ้างนะ โอเคครับผมนะมาด้านนี้นะ เล่นแบบโคตรเซียนเป็นเซียนเหนือเซียนตรงนี้ไม่มีโซ่เท้าตรงนี้ก็มีทางด้านที่หมุนบ่อน้ำนะหรือแถวบ้านผมเรียกว่าสางนะฮะ โอเคยายมาทางนี้นะครับคุณยายอบัตคำ <coughs> โอ้ย ขอไว้นะ เป็นการไอเล็กน้อยนะ เพราะว่าผมเป็นโควิดนะครับผม ฟู โอเคครับผมนะมาด้านนี้ โอเค โคเซียนเป็นเซียนเหนือเซียน ถ้าจำไม่ผิดข้างในนี้น่าจะเป็นทางด้าน ไม่รู้อะดูเอา <laughs> นี่ไง ดูสิครับผมฟู โอเคนะครับผมฟู โอเคนะครับผม โอเคโจ้นะเราซิกแซกอยู่แล้ว พลังของการซิกแซกนี่มันอะไรกัน โอเคนะครับผมฟู จะฟูอะไรกันนักหนาวะเนี่ย โอเคนะมาด้านบน มาเลยคุณยายผมไม่เคยกลัวคุณยายหรอกนะ ระวังนะคุณยายไม่งั้นผมจะเกตูดคุณยายแน่นอน <laughs> ล้อเล่นนะ โอเคไม่ส่วนใช่ไหมเนี่ย โอเคนะครับผมฟูเอาทางด้านหนังสือมานะครับผมฟู จะฟูอะไรกันนักหนาวะเนี่ย ลืมตัวไงเออดีดกับเพื่อนนะ โอเคนะครับผมอุ้ยตรงนี้มีประแจ โอเคครับผมนะ มาสิ โอเคครับผมนะ เกือบคุณยายเกตูดเราแล้วนะ โอเค แปลว่าเป้าหมายของเราในวันนี้เนี่ยก็ เดี๋ยวนะ ก็เหลือแค่ น้ำมันนะน้ำมันแล้วก็ แผ่นล็อกคีย์นะสองอันเหมือนง่ายนะแต่ไม่ได้ง่ายนะมันก็แบบ ยากอยู่แหละ มาคุณยายมาโดนผมเกตูซะดีๆ ไอ้คุณยายเป็นผู้หญิงดิ คุณยายเป็นผู้หญิง เขาใช้คำว่าเกย์ไม่ได้นะครับผมต้องแบบคุณตาไง <laughs> คุณตาโดนผมเกย์ตูดแน่นอนนะไม่ใช่นะไอ้เชี่ยเนี่ย หยุดพูดดิไอ้เหี้ยคำว่าตูดตูดตูดเนี่ยไม่เอานะไม่เอาไม่เอาน่ากลัวนะน่ากลัวนะ โอเคครับผมนะต่อไปไอ้ ด้านบนนะ ก็จะไปทางด้าน ของสำคัญนะก็เป็นทางด้านกุญแจคลี่ไม่ใช่นะก็เป็นกุญแจ ห้องลูกคุณยายนะที่กลายเป็นแมงมุมเรียบร้อยแล้วนะ โอเคครับผมนะ มา ไม่ชอบเลยว่ะขากระเพกเนี่ยมัน โอเค มาจูคุณยายตรงนี้นะ <coughs> เป็นการข่มขวัญศัตรูนะฮะ โอเคครับผมนะ มา คุณยาย เอาไม่มาล่ะ ปะโถ โอเคนะ เร็วสิ แล้วคือไม่มาด้วยไง รุ่นนี้ไม่พูดเล่นนะ โอเคครับผมนะฟู โอเคไม่ส่วนทางนะคุณยายคุณยายนี่มันชอบเหลี่ยมนะเหลี่ยมเก่งจริงๆเลย โอเคครับผมนะฟู โอเคครับผมนะมา โอเค มาห้องนี้นะ เอาไอ้นี่มา เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขังคุณยายก่อน คุณยายนี่มันแบบ น่าโดนมากเลย มาโดนผมเกตูซะดีนะคุณยาย โดนผมอัปตะคำหลังแน่นอน โอเคครับผมนะก็ไป ห้องแมงมุมได้เลยนะเพราะว่าเราได้ของสำคัญมาเรียบร้อยแล้วนะผม โอเคนะครับผมฟู มา แล้วลูกคุณยายด้วยก็จะโดนผมเกตูดเช่นกันนะ ชิวๆโอเคนะครับผม ใส่ไปเลยนะครับผมฟู เอาค้อนมานะครับผมฟู จะฟูอะไรกันนักหนาวะเนี่ย <coughs> ไอ้บ้าเอ้ย ขออภัยนะ ที่ไอนะ อย่าบักนะ <laughs> ไอเกมนี้มันชอบบักนะ อย่าดักด้วยคุณยายคุณยายชอบดักอ่ะไม่รู้ว่าดักหรือเปล่านะ อยู่ไหนครับคุณยายฟู ไม่ดักก็ดีละ โอเคนะครับผม โอเคมาโดนผมเกตูดในห้องนี้บ้างนะไม่ใช่นะ ติดคำว่านี้แล้วว่ะไอ้เพื่อนมันพาเล่นน่ะมันเป็นมุกแบบ สดทางมากเลยนะ โอเคนะครับผม วันนี้เนี่ยก็ทำบักดีหรือเปล่านะ ทำบักดีหรือเปล่า โอเคนะ ทิ้งไป ทำได้นะคุณยายไม่เข้ามาห้องนี้นะ ของเขาดีจริง จุกๆนะ ไอ้บ้าเอ้ย โอเคนะครับผม ก็ไปเอาของต่อนะ มันเป็นของสำคัญนะ อย่าบักนะ <laughs> ชอบบักนะ นี่ไงไม่บัก ถือว่าดีนะ ของเขาดีจริง โอเคนะครับผม โอเค มาทางนี้นะคุณยาย แกรนนี่จังมาทางนี้นะครับผม เดี๋ยวผมก็ไปฝั่งนี้นะครับผม โอเคนะครับผมวิ่งไม่ได้หรอกครับผม เร็วกว่านี้หน่อยคิริโตะคุง ทำไมนายชักช้าอะไรขนาดนี้เนี่ยอย่าชนหนูนะครับผมผมเตะจริงนะครับ โอเคนะครับผม ไอ้บ้าเอ้ยไออยู่ได้ ลงปอดอย่างวะเนี่ย <laughs> ไอ้โควิดเนี่ย โอเคนะครับผม มายังครับผมคุณยาย มาสิครับผม โอเคครับผม โอเคครับผมนะ ของเขาดีจริง โอ้โหย ไอ้บ้าเอ้ย วางกับดักแบบนี้เลยเหรอ โอเคนะครับผม วันนี้ผมไม่ทำบั๊กนะครับผม ไม่ใช่อะไรนะครับผมบั๊กมันทำไม่ติด <coughs> คิดถูกไหมเนี่ยมาทำคลิปนะ โอเคนะครับผม รอให้คุณยายขึ้นมานะครับผม มาสิคุณยาย โอเคนะครับผม ไม่ใช่อะไรนะ ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรก็เลยพูดว่าครับผมนะ <coughs> แบบติดโควิดแล้วทำไมมันเสลดเยอะจังวะ ไม่ติดคอเต็มคอไปหมดเลยเสลดบ้าเอ้ย โอเคนะครับผม เดี๋ยวก็ไปเติมนะครับผม หมายถึงเอาน้ำมันไปเติมนะครับผม โอเคนะครับผม เร็วกว่านี้อีกคิริโตคุง ทำไมนายช้าอะไรขนาดนี้เนี่ยเติมน้ำมันแค่นั้นเอง โอเคนะครับผม ทิ้งตรงนี้นะครับผม มาสิครับผมคุณยาย ชักช้าอยู่ได้ปะโถ จะมาตอนไหนครับผมคุณยาย โอเคนะครับผม เอาฟันเฟืองแดงมานะครับผม ปีนหน้าต่างนะครับผม เรียบร้อยนะครับผมเหลือแค่ฟันเฟืองเหลืองเลือด อีบ้าเอ้ยลิ้นพันนะเหลือแค่ฟันเฟืองเหลืองแล้วนะครับผม แกไม่มีสิทธิ์ที่จะเกตูดฉันนะ <laughs> ชิวๆไปไกลๆซะไออาเบะ โอเคนะครับผมฟู ไปยังครับผม อย่าเหลี่ยมนะครับผม ไอ้พวกนี้มันเหลี่ยมเก่ง โอเคนะครับผม เรียบร้อยนะครับผม อุ้ย เกือบตาย <laughs> อี เกือบโดนเกตูดซะละ เหลี่ยมมันเยอะ ผมก็คิดว่าแบบมันยังไม่มาไง เออ แต่มันมาไวจังวะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม แค่นี้เราก็ชนะเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคนะครับผม เราก็ได้แผ่นล็อกคีย์มาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ทุกๆคน แค่นี้เราก็ชนะแล้วนะครับผม ฟู นะครับผม เราต้องเร็วกว่านี้อีก คิริโตะคุง ฉันต้องเร็วกว่านี้ โอเคนะครับผม โอเคนะครับผม ปิดดิ ปิด โอเคนะครับผม เอ้ย ผมทิ้งไว้ตรงไหนวะ อ๋อ ข้างในนี้ โอเคนะครับผม ไม่รีรอ อย่าเพิ่งมานะเฟ้ย โอเคนะครับผม โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ได้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ฟู